เปิดตำนานพระสมเด็จเขียวแห่งทุ่งคลองสามวา พุทธศิลป์และอาคมแกร่ง กรุวัดบึงพระยาสุเรนทร์ ในแวดวงนักนิยมสะสมพระเครื่อง หากกล่าวถึงพระเนื้อผงที่มีอายุการสร้างเก่าแก่เกินกว่าหนึ่งศตวรรษ และมีพุทธลักษณะละม้ายคล้ายคลึงกับพระสมเด็จวัดระฆัง อันเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่อง ชื่อของพระกรุวัดบึงพระยาสุเรนทร์จะต้องถูกยกขึ้นมากล่าวถึง ในฐานะพระดีพุทธคุณสูง ที่มาพร้อมกับเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร ปฐมบทแห่งศรัทธา ท่านเจ้าเมืองผู้สร้าง ย้อนกลับไปในช่วงต้นรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 พันเอกพระยาสุเรนทรราชเสนา พึ่ง สิงหเสนี ผู้สืบเชื้อสายจากเจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนี ได้ดำเนินการสร้างวัดบึงพระยาสุเรนทร์ขึ้นในเขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร ด้วยจิตศรัทธาอันแรงกล้า ท่านได้สร้างพระเนื้อผงเพื่อบรรจุในองค์พระเจดีย์และแจกจ่ายแก่บริวาร โดยได้รับเมตตาจากหลวงปู่ทองวัดราชโยธา ยอดพระเกจิผู้เรืองเวท และเป็นสหธรรมิกกับสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี มาเป็นประธานในการปลุกเสก เอกลักษณ์แห่งเนื้อหา เขียวเหนี่ยวทรัพย์ และขาวใบบัว ความโดดเด่นที่ทำให้นักสะสมจดจำพระกรุนี้ได้ทันทีคือ เนื้อพระ ซึ่งส่วนใหญ่จะมีสีเขียวเข้ม คล้ายสีเขียวอมดำ หรือสีเขียวใบไม้แห้ง อันเกิดจากส่วนผสมของว่านมหามงคล และเกสรดอกไม้ จนได้รับฉายาในวงการว่า เขียวเหนี่ยวทรัพย์ อย่างไรก็ตาม ยังมีการพบพระเนื้อสีขาว แบบที่ร้าน Auanrangsit นำเสนอ ซึ่งพบเห็นได้น้อยกว่า เนื้อจะมีความหนึบนุ่มนวลตา หากองค์ไหนมีฟอร์มที่ถอดพิมพ์มาจากพระสมเด็จวัดระฆัง เช่น พิมพ์ฐานแซม จะมีความสวยงามและสง่างามเป็นพิเศษ จนเป็นที่ปรารถนาอย่างมากของผู้ที่รักในพุทธศิลป์แบบดั้งเดิม พุทธศิลป์ที่สง่างาม พิมพ์ฐานแซม พระพิมพ์ฐานแซมกรุวัดบึงพระยาสุเรนทร์ เป็นการจำลองพุทธลักษณะจากพระสมเด็จวัดระฆังมาได้วิจิตร เส้นสายมีความอ่อนช้อย ฐานที่แซมระหว่างชั้น แสดงถึงความละเอียดลออของช่างในสมัยนั้น เมื่อบวกกับเนื้อหาที่เก่าจัดตามกาลเวลา ทำให้พระกรุนี้มีความขลังและคลาสสิกในตัวเอง ประสบการณ์จากสงครามสู่ความศรัทธา พระกรุนี้แตกกรุออกมาอย่างเป็นทางการในช่วงปี พ.ศ. 2482 ขณะเกิดสงครามอินโดจีน โดยทางวัดได้นำพระที่บรรจุไว้ในเจดีย์ออกมาแจกจ่ายให้แก่ทหารที่ไปรบและประชาชนทั่วไป เพื่อใช้เป็นเครื่องรางคุ้มครองภัย ประสบการณ์ด้านแคล้วคลาดและคงกระพันชาตรีเป็นที่เล่าขานกันอย่างกว้างขวาง ทำให้ชื่อเสียงของวัดบึงพระยาสุเรนทร์ขจรกระจายไปทั่วประเทศ บทสรุปแห่งมูลค่าและการสะสม ในปัจจุบัน พระกรุวัดบึงพระยาสุเรนทร์จัดเป็นพระที่น่าสะสมอย่างยิ่งในเชิงพุทธคุณและประวัติศาสตร์ แม้ค่านิยมจะยังไม่สูงเท่าพระหลักล้าน แต่ด้วยบารมีของหลวงปู่ทองวัดราชโยธา และความเก่าแก่กว่า 100 ปี ทำให้เป็นพระเครื่องที่แขวนเดี่ยวได้อย่างมั่นใจ ลายแทงนักสะสม และนัยยะแห่งพุทธคุณที่ซ่อนอยู่ หากเปรียบการสะสมพระเครื่องเป็นการเดินทางศึกษาประวัติศาสตร์ พระสมเด็จกรุวัดบึงพระยาสุเรนทร์ก็เปรียบเสมือนหลักหมายสำคัญที่เชื่อมโยงระหว่างยุคทองของผงพุทธคุณ และตำนานพระเกจิห้าแผ่นดินเข้าด้วยกัน กลเม็ดการพิจารณา เนื้อในและผิวกรุ เสน่ห์ของพระกรุนี้ที่นักสะสมระดับเซียนอย่าง Auanrangsit มักให้ความสำคัญคือ ความเก่าที่เป็นธรรมชาติ เนื้อหามวลสาร ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเขียวหรือเนื้อขาว ผิวพระมักจะมีความหนึบนุ่มไม่กระด้าง หากเป็นพระที่ผ่านการสัมผัส ผิวจะมีความมันวาวแบบลุ่มลึก คราบกรุ เนื่องจากถูกบรรจุไว้ในเจดีย์ พระบางองค์อาจมีคราบน้ำกรุ หรือรอยเปื้อนที่เกิดจากความชื้น ซึ่งเป็นจุดพิจารณาสำคัญที่ช่วยยืนยันความแท้และความดั้งเดิมขององค์พระ พุทธคุณครอบจักรวาล บารมีหลวงปู่ทองวัดราชโยธา เหตุผลที่ทำให้พระกรุนี้พึ่งพาได้จริงในทางความเชื่อ คือกระแสจิตของหลวงปู่ทองวัดราชโยธา ท่านเป็นพระเถระที่อายุยืนยาวถึง 117 ปี และเป็นอาจารย์ของพระเกจิชื่อดังมากมาย เช่น หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว พุทธคุณในพระที่ท่านปลุกเสกจึงโดดเด่นใน 3 ด้านหลักคือ เมตตามหานิยม ด้วยสูตรผงพุทธคุณแบบฉบับสมเด็จ ทำให้ผู้บูชามักได้รับความอุปถัมภ์ค้ำจู แคล้วคลาด ปลอดภัย เป็นประสบการณ์ตรงที่ทหารสมัยสงครามอินโดจีนยอมรับ โชคลาภ เขียวเหนี่ยวทรัพย์ ตามความเชื่อโบราณที่ว่าสีเขียวของพระกรุนี้ช่วยเสริมดวงด้านการเงินและการทำมาค้าขาย การคงอยู่ของพุทธศิลป์ในยุคดิจิทัล ในปัจจุบัน การตามหาพระสมเด็จกรุวัดบึงพระยาสุเรนทร์ที่มีฟอร์มประกวด หรือสวยสมบูรณ์ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป แต่ด้วยการจัดการของร้านพระเครื่องมาตรฐาน เราสามารถศึกษาและเช่าหาได้ผ่านช่องทางออนไลน์ อย่างหน้าร้านทาพระจันทร์ของ Auanrangsit ซึ่งช่วยให้คนรุ่นใหม่เข้าถึงพระเก่าอายุ100กว่าปีได้อย่างมั่นใจในเรื่องความแท้ การสืบทอดพุทธบูชาและการอนุรักษ์ในโลกปัจจุบัน เมื่อเรามองลึกลงไปมากกว่าความสวยงามของพระสมเด็จกรุวัดบึงพระยาสุเรนทร์ เราจะพบว่านี่คือสะพานเชื่อมแห่งกาลเวลา ที่ทำให้คนรุ่นปัจจุบันสามารถสัมผัสพลังแห่งศรัทธาจากยุคต้นรัตนโกสินทร์ได้อย่างใกล้ชิดที่สุด เหตุใดพิมพ์ฐานแซมจึงถูกขนานนามว่าฟอร์มวัดระฆัง ในวงการนักสะสม คำว่าฟอร์มวัดระฆังไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่เกิดจากพุทธลักษณะที่ถอดรหัสความอลังการมาจากศิลปะของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีโดยตรง วงแขนที่ทิ้งดิ่งอย่างมีสมดุล การวาดวงแขนขององค์พระมีความอ่อนช้อย แต่แฝงด้วยความสง่างาม ฐานที่แซมระหว่างชั้น แสดงถึงความละเอียดลออของช่างในสมัยนั้น เมื่อบวกกับเนื้อหาที่เก่าจัดตามกาลเวลา ทำให้พระกลุ่มนี้มีความขลังและคลาสสิกในตัวเอง การดูแลรักษา การถนอมเนื้อผงอายุ 100 ปี สำหรับผู้ที่ครอบครองพระสมเด็จเนื้อขาวหรือเนื้อเขียวจากกรุนี้ การอนุรักษ์เป็นสิ่งสำคัญ หลีกเลี่ยงความชื้นโดยตรง แม้ว่าจะเป็นกรุแต่เนื้อผงพุทธคุณควรอยู่ในที่แห้ง เพื่อป้องกันการระเบิดของเนื้อพระ หรือการเปลี่ยนสภาพของคราบกรุ การสัมผัสควรใช้กล้องส่องพระที่มีคุณภาพเพื่อพิจารณามวลสาร แทนการใช้มือสัมผัสโดยตรง เพื่อรักษาผิวเดิมให้คงความสวยงามและมูลค่าไว้ จากแผงพระสู่มาตรฐานสากล ในยุคปี 2026 การเช่าหาพระเครื่องไม่ใช่เรื่องของความเสี่ยงอีกต่อไป หากเลือกรับบริการจากผู้เชี่ยวชาญที่มีหน้าร้านชัดเจน และมีการรับประกัน อย่าง Auanrangsit พระเครื่อง การสะสมจะกลายเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะพระที่มีประวัติชัดเจน และพิมพ์ทรงยอดนิยม อย่างฐานแซมนี้ มีแนวโน้มมูลค่าเพิ่มขึ้นตามกาลเวลา บทสรุปของตำนาน พระสมเด็จกรุวัดบึงพระยาสุเรนทร์ คือบทพิสูจน์ว่าของดีไม่จำเป็นต้องแพงที่สุดเสมอไป แต่มันคือของที่มีประวัติการสร้างที่บริสุทธิ์ ปลุกเสกโดยครูบาอาจารย์ที่กราบได้สนิทใจ และมีศิลปะที่อ่อนช้อยงดงาม หากท่านกำลังมองหาพระเครื่องคู่กายสักองค์ หรือต้องการเริ่มต้นสะสมพระกรุที่มีอนาคตไกล การได้เป็นเจ้าของพระฟอร์มสวย เนื้อขาวสะอาดตาอย่างองค์นี้ ถือเป็นมงคลชีวิต และการเริ่มต้นที่ดีในเส้นทางสายพุทธศิลป์นี้อย่างแท้จริง